นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงว่าครม.อนุมัติงบกลางเพื่อดำเนินแผนการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอวงเงิน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท แปด โครงการด้วยกันค่ะ มีทั้งโครงการฟื้นฟูอาชีพ การฟื้นฟูพื้นที่เกษตร ซ่อมแซมเครื่องจักรกลเกษตร และการลดภาระหนี้สินของสมาชิกสถาบันเกษตรกร และกลุ่มเกษตรกรพร้อมสั่งการให้กระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยร่วมกันจัดทำคณะทำงานศึกษาความเป็นไปได้และความเหมาะสม รวมทั้งเร่งดำเนินการให้สามารถนำที่ดินของรัฐที่อยู่ในความรับผิดชอบของรัฐให้สามารถนำมาทำประโยชน์ให้กับประชาชน แต่กรรมสิทธิ์รัฐยังคงครอบครองอยู่นะคะ เพื่อต้องการเน้นถึงการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
นอกจากนี้ครับให้กระทรวงการคลังนะครับเร่งรัดเบิกจ่ายงบลงทุนของภาครัฐและให้ทุกหน่วยงานร่วมมือกันครับในการเชื่อมโยงข้อมูลให้สอดคล้องกับนโยบาย Digital Government นะครับเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลพร้อมกับมอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงมหาดไทยไปศึกษามาตรการรองรับการขยายตัวของเมืองครับและการปรับผังเมืองเพื่อให้ขยายตัวรองรับภาคอุตสาหกรรมครับ
ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงพาณิชย์ก็เร่งหามาตรการรับซื้ออ้อยแนวทางการเผาอ้อยข้าวโพดเพื่อลดเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ขณะเดียวกันค่ะรัฐบาลบอกว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการทำนโยบายต่างๆบอกว่าต้องรัดกุมพยายามคุมกรอบหนี้สาธารณะไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของ จี ดี พี พร้อมเร่งลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานกระจายความเจริญและลดความเหลื่อมล้ำค่ะ